ทำยังไงอ่ะ
นี่ไงน่ะใหญ่ขึ้นแล้วเอออาม่าว่าแต่ตรุษจีนปีเนี้ยผมยังไม่ได้อั่งเปา
ลีลี อั่งเปาอะไรอ้วไม่มีให้ลื้อหรอ
เดี๋ยวผมเต้นให้อาม่าดู
เฮ้ยปีกปีกปีกจะไปไหนก็ไป
โอ้อาม่าปีนี้ไม่ได้อั่งเปาจากอาม่าเลยเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรไม่ได้อั่งเปาจากอาม่าไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ที่ Motofiix เขามีโปรโมชั่นต้อนรับตรุษจีนไหนขอดูหน่อยซิโหโปรโมชั่นอย่างเยอะ
โปรเด็ดๆต้อนรับวันตรุษจีนที่เว็บไซต์ Motofiix ส่งฟรีไม่ต้องใส่โค้ด เมื่อซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท ส่งฟรีทันที รับส่วนลด สองร้อย บาทสำหรับสมาชิกใหม่ เมื่อซื้อสินค้าครบ สามพัน บาท คุณสั่งเราส่ง เมื่อลูกค้าซื้อหมวกกันน็อกรุ่นใดก็ได้มูลค่า หนึ่งพัน บาทขึ้นไป ส่งฟรีทันทีสำหรับลูกค้าเก่าเมื่อซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาท รับคูปองส่วนลดไปเลย เจ็ดร้อย บาท
ช็อปที่ Motofiix เหรออ่ะอาม่าให้อั่งเปาเพิ่มนะไปช็อปเยอะๆเลย
ครับเดี๋ยวผมไปซื้อโช้คใหม่แล้วจะขับให้อาม่านั่งทุกวันเลยเดี๋ยววันหลังผมพาไปซื้อที่ร้านด้วย
โอ้ลีลี
พนักงานหล่อ
จริงเหรอโอ้ยพาม่าไปด้วยนะม่าชอบมากเลย
จริง ได้เลยครับ
และตอนนี้ Motofiix ขอรับ e-Tax ได้แล้วที่แรกก่อนใคร ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หมดเขตวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติม สามารถทักมาหาเราได้ที่ Motofiix ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับผม